ไม่ว่าจะในปีไหนๆนะคะ พื้นที่ของทะเลจีนใต้ พื้นที่ของทะเลจีนตะวันออกก็มักจะเป็นจุดสำคัญค่ะ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องนะคะ
สนับสนุนโดย แอลกอฮอล์สิริบัญชา ตัวยาไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทำความสะอาดแผล แอลกอฮอล์สิริบัญชา
อย่างกรณีล่าสุดค่ะ มีรายงานออกมาจากทางยามฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ พบว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามีกรณีของเรือรบของรัสเซียอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะสามลำด้วยกัน ล่องมาในพื้นที่ของทะเลจีนตะวันออก แล้วก็ล่องมาใกล้กับเกาะซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ จริงๆ เล็กมากๆนะคะ แต่ทางรายการ TNN World Today ขอขยายตัวขึ้นมาดูหน่อย ชื่อว่าเกาะโยนากุนิของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อยู่บริเวณทะเลจีนตะวันออกนะคะ ก่อนจะถึงไต้หวันตรงนี้เนี่ยมันมีเรือรบของรัสเซียอย่างน้อยสามลำเนี่ยแล่นมาทางตอนใต้ของเกาะโยนากุนิประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรห่างไปทางตอนใต้นะคะ ก่อนที่จะอ้อมขึ้นมาทางตอนเหนือไปใกล้ๆกับเกาะเตี้ยวหยูหรือว่าเกาะเซนกากุ ซึ่งเป็นเกาะที่ทั้งจีนเองก็ดี ทางญี่ปุ่นเองก็ดีเนี่ยอ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองอยู่ ยามฝั่งของญี่ปุ่นระบุออกมาแบบนี้ เช่นเดียวกับทางกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันนะคะ ที่ก็ออกมาระบุในลักษณะเดียวกันว่าเห็นเหมือนกันว่ามีเรือของรัสเซียเนี่ยซึ่งถ้าหากว่าไปตรวจสอบดูแล้วมีทั้งเรือพิฆาตมีทั้งเรือบรรทุกปืนใหญ่นะคะ ที่แล่นมาในน่านน้ำนี้ไม่ใช่เฉพาะเรือรัสเซียเท่านั้น ปรากฏว่าพอตรวจสอบดูแล้วค่ะ หลังจากที่กองเรือรัสเซียแล่นผ่านไปนะคะ มีเรือฟริเกตของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ ของประเทศจีนเนี่ยแล่นตามหลังมาด้วย อันนี้ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าเป็นการ แล่นออกมาเพื่อประกบขับให้เรือรัสเซียออกไปนอกพื้นที่หรือว่าแล่นเข้ามาตรวจสอบดูเฉยๆนะคะ แต่ทีนี้พอมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีเรือของรัสเซียเข้ามาอยู่ในน่านน้ำซึ่งถือว่าเป็นน่านน้ำพิพาทตรงนี้เนี่ยในลักษณะแบบนี้จีนเองจะมีความรู้สึกอย่างไร เรื่องนี้มีนักวิเคราะห์นะคะออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันระบุค่ะว่าเจ้าหน้าที่เอง ได้จับตาความเคลื่อนไหวของเรือรบจีนแล้วก็รัสเซียนี้อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา ส่วนทางจีนออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วหรือยัง ยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะ กรณีที่มีความเคลื่อนไหวของเรือรบรัสเซียซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะไต้หวันแล้วก็เกาะเตี้ยวหยูแต่นักวิเคราะห์บอกแบบนี้ค่ะ บอกว่ากรณีที่มีเรือรบรัสเซียเคลื่อนไหวใกล้กับเกาะไต้หวัน และพื้นที่ทะเลจีนตะวันออกแบบนี้ สร้างสภาวะที่เรียกเรียกว่ากลืกลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับจีนไม่น้อยค่ะ โดยศาสตราจารย์หนี่เหล่อเซียง แห่งวิทยาศาสตร์ทางการเมืองและกฎหมาย มหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้บอกนะคะว่า รัสเซียเองไม่เคยเข้าใกล้ช่องแคบไต้หวัน หรือว่าน่านน้ำใกล้กับทะเลจีนตะวันออกมาก่อน รัสเซียไม่เคยก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศจีน แต่การกระทำล่าสุดของรัสเซียที่มีการแล่นเรือรบมาแบบนี้ดูเหมือนจะขัดต่อหลักการที่ผ่านๆมา ส่วนนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์การทหารและเทคโนโลยี หยวนหวัง เจ้าเฉิงหมิงนะคะ บอกว่าครั้งนี้รัสเซียมาไกลกว่าที่ผ่านมาค่ะ จีนเนี่ยไม่ต้องการให้สหรัฐเข้ามาใกล้กับช่องแคบไต้หวันอย่างไร จีนเองก็ไม่ต้องการให้รัสเซียเข้ามาในน่านน้ำดังกล่าวแบบนั้นเหมือนกัน ส่วนแพทริกหวงนักวิจารณ์การเมืองในไต้หวันบอกว่าความเคลื่อนไหวของรัสเซียอาจเป็นไปเพื่อสร้างความประทับใจว่ามอสโกเนี่ยให้ความร่วมมือทางการทหารกับปักกิ่งในการรับมือกับสหรัฐ แต่กระนั้นปักกิ่งจะต้องไม่ใส่ใจใดๆกรณีที่เรือรบรัสเซียเคลื่อนพลเข้ามาใกล้กับเกาะฮัวเหลียนแบบนี้ แพทริกหวงยังบอกด้วยนะคะว่านับตั้งแต่ที่เกิดวิกฤตรัสเซียยูเครน จีนเองพยายามที่จะไม่เอาตัวเองค่ะเข้าไปก้าวก่ายกับวิกฤตในครั้งนี้มากนัก ในทางหนึ่งยังคงความสัมพันธ์ฉันมิตรกับรัสเซียอยู่นะคะ แต่ในอีกทางหนึ่งก็พยายามที่จะรักษาระยะห่างกับรัสเซีย เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลากเข้าไปร่วมในวงของความขัดแย้งครั้งนี้ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันหลินอิงหยีนักวิจัยจากสมาคมคาดการณ์กลยุทธ์แห่งไทเปบอกว่าความเคลื่อนไหวของรัสเซียอาจเป็นความพยายามแสดงให้โลกตะวันตกเห็นนะคะว่าแม้จะมีสงครามเกิดขึ้นในพื้นที่ทางตะวันตกของรัสเซียเองแต่ในพื้นที่ทางตะวันออกของรัสเซียเนี่ยยังคงมีการเดินหน้าซ้อมรบอยู่เป็นประจำแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างจีนและรัสเซียเพื่อที่จะต่อกรกับสหรัฐและโลกตะวันตกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เราได้เห็นกันในเวลานี้นะคะว่า รัสเซียไม่ได้เฉพาะปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ตะวันตกในยูเครนเท่านั้นนะคะแต่ทางตะวันออกก็มีความเคลื่อนไหวทางการทหารอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวนะคะ เดี๋ยวต้องรอท่าทีจากทางการจีนอีกทีนะคะว่าจะมองเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ